สวัสดีครับวันนี้เราสัตว์ทั้งหลายแหล่นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับจะมาวิ่งแข่งกันนะครับนี่เอาตัวไหนก่อนนี่มีเจ้าช้างน้อยนะครับ ช้างสีเขียวนะครับกับช้างสีชมพูนะครับนี่มาครับ ไปได้ไหมครับไปไม่ได้นะครับมาเราลองวิ่งแข่งทางตรงมามามา นี่อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อ่าแข่งข้างนอกเลย โอ้โห วิ่งสูสีมากเลยเอาเอาเอาสีชมพูรู้สึกจะนำนะครับ อืมนี่นี่นี่เป็นไงโอ้ยวิ่งตีคู่กันเลยครับสีชมพูรู้สึกว่าจะเก่งกว่าหรือเปล่านะครับนี่ นี่อามากลับมา นี่ นี่มานะครับโอ้โหสีชมพูรู้สึกจะแรงกว่านิดนึงนะครับ อ่าเรามาดูตัวต่อไปดีกว่าเป็นวัวนะครับอันนี้วัวสีน้ำเงินนะเจอกับวัวสีส้มไปแล้วครับ let's go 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 ไปแล้วครับเอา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 โอ้ยสีสีส้มเข้าก่อนนะครับอันนี้สีส้มชนะนะครับ มาครับเอาตัวไหนต่อดีเอาคู่นี้ช้างนะครับ ช้างสีน้ำเงินนะครับมาเจอกับช้างสีเหลือง let's go ไปแล้วครับ ไปแล้วครับอ้าวคู่ต่อไปมารอเลยนี่นี่มา เอาเอาเอาตัวนี้มายืนเกะกะได้ยังไงอ่าเอาไหมครับดูนะครับ สูสีกันมากนะครับ นี่ โอ้เสมอกันครับตัวสองตัวนี้นะครับนี่ ต่อไปครับนี่ครับหมาแข่งกันไปแล้วครับ let's go let's go let's go โอ้สีชมพูเข้าก่อนเอากลับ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  อืมนะครับ อืม ต่อไปเป็นนี่เจ้าเจ้าม้าดีกว่าม้าสีส้ม แข่งกับเจ้าม้าสีเขียว One two three let's go ไปนะครับไป อืมสูสีสูสีสูสีครับ โอ้สีส้มเข้าก่อนนะโอเคสำหรับการแข่งขันวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย